ดอกงิ้วนี่ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็มีเห็นบ่บอนนั่นดอกมันนะพี่น้องเอ้ยมีความหวานหน่อยๆสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนนะที่มาเบิ่งมาชมตอนนี้บ่ดาวเพิ่นกำลังสิเปิดซุ่มเฮ็ดพี่น้อง
สิได้จักดอกมื้อนี้
สิได้จักดอกมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้
ฝากเบิ่งฝากชมแม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ
อ
เก็บเฮ็ดยามเช้าไปกิน เมื่อวานนี่เก็บก็ยังบ่ทันได้กินเลยพี่น้องมันบ่มันบ่หลายปานใดหั้นนะ ดอกงิ้วเห็นดอกงิ้วนะ อืม นี่ นี่ไข่ขาวๆมันนี่เริ่มแล้วได้นี่ตัวนี้ มื้อนี้สิได้จักดอกเนาะสิได้จักดอกสิได้จักขีด
ออกหน่อย มันทันใหญ่บ่
โอ้มันเหี่ยวแล้วตัวนั้น
นี่เลยเรียบร้อยแล้วนะ หนาวแล้วกันเหี่ยว
อืม
เบิดกันหนาวแล้วก็ เจ๊ง
เฮาได้ชูนมันแล้วเด้เนาะ
เออ ได้จักดอกเด้ฉะนั้น ใช่แล้วนี่มันมีอยู่
นี่ทางเขาเลย
เรียบร้อยหนาวเบิด
เน่าเป็นหยังเนาะคือเน่าเนาะ
เยอะ หนาวเบิดละ หนาวเบิด
มันฮ้อนโพดบ่ เก็บเอ้ยยามันให้มันเป็นนั่นเชื้อไปเลยเนาะ
เจ๊งหนาวเลย คือหนาวอ่ะ <coughs> แค่นี้มัน ตัวมันออกใหม่เลย
เด้ยังยังได้อยู่คือ ชุมน้อย
บ่ได้เลย เกินบ่
ฮ้อนเกินบ่หยังวะเอาใจยากคือกันเนาะอันนี้ก็ ดูแลยากคือกัน โตเน่าเน่านำสองสามดอกอะบ่ได้รดน้ำมันได้ เกิดจากหยังก็บ่รู้มันนักเน่า มื้อนั้นเราเห็นในไสละ คือว่าเราเห็นในขอบๆมันบ่
ได้ได้แต่สองดอก
ยังบ่ทันเน่า
หลอดหลอดแต่สองดอกเกือบแล้วใกล้สิหนาวเลย เกือบบ่รอด
อืมนี่พี่น้อง
ได้เลยสองดอกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเลาะสองดอกเนาะ อ้าวยามัน ก็เอามือนะเขาเห็นในใจว่าข้างๆนี่ได้นี่เนาะ เน่าวะนี่
ไม่ใช่
นี่นี่นี่เหี่ยวเลยได้นี่เอารถนี่
มันเกินไปแล้ว
จงพ่อมันจะบ่ใหญ่เนาะ
เหี่ยเน่าเบิดบ่ใหญ่จักเทื่อ มันซื่นเกินเน่าล่ะ
อืม เน่าพี่น้องเนี่ยมันแบบเหี่ยวๆ
มันซื่น
เมื่อวานยังดีๆอยู่เลย
ซื่นเกินไปแล้ว
ก็เหี่ยวลง วันเดียวบางยังแข็งๆอยู่
จบกันแล้วคนนี้ หอนแล้วเมื่อวานมันหอน เปิดรูอากาศให้มันใหญ่ๆก่อน
ควบคุมบ่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คุมอุณหภูมิไม่ได้ก็จบ เน่า
เอาเครื่องมาปลุกอีกบ่
เปิดหัวอากาศ
ตัวนี้บ่มีหัวอากาศเขายังวะ เขาเขาบอกให้เปิดเช้าเปิดแรงเขาบ่ได้มาเปิดแต่เถื่อเด้ นะ ลืมเอาใจใส่แน่เนาะ
เปิดด้วยนะ ผมบ่ได้ค่อย
เปิดไว้สามสิบ
สนใจนำปานใดซัก
นั่น
ว่าเราอบเกิน
นั่นแหละมันละผิดสูตรพี่น้องเอ้ย แต่ก็เอาตัวนั้นนะเขาเปิดเช้าเปิดแรงเด้ แล้วก็เออ
ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เปิด
เมื่อวานนี่บ่ได้ไปก้นดินนี่เขาก็ลืมเบิ่งซะ แบบ ยาม พี่น้องว่าถ้า ผสมแป้งมัน มันสิออกหลายกว่านี้เพิ่นว่า แม่น สิลองสั่งแป้งมันมาอยู่ เริ่มร้อนแล้ว แดดแต่เช้าเลยมื้อนี้ก็ เปิดไว้จังซี่แหละ ทางนั้นบ่ได้เบิ่งบ่ทางนั้น ผิดที่เฮาบ่ได้ไล่อากาศมันเนาะ
ลงเชื่อว่ากลาย น้อยเดียว
นี่ก็เริ่มแห้งแล้วบ่ อืม
อืม ลงเลยเสื้อนะทั่วเบิดเสื้อ
เมื่อวานนี่เห็นขาวๆคิ้วๆ
เสื้อลงเสื้อ
เสื้อผ้าดำลงเลยเด้โอ้ยคือเป็นอันนี้วะ เมื่อวานยังขาวขยะอยู่ แบบนี้ก็ไม่รอดไม่รอดคิดว่าจะได้เก็บจุ่มนั่นเพิ่นละเปื่อยออกเบิดพี่น้องเอ้ย ถ้าจุ่มนี่เก็บบ่ทันนี่ก็เปื่อยนี่จุ่มนี่
เอาใจใส่มันปานใดนะ
หึ
บ่ได้เอาใจใส่มันปานใดนะวะมันร้อนแล้วมันอ้าวเกินว่ะ
แม่น ถึงมือ ฮอดแล้วบ่
เบิดแล้วดอกน้อยก็ได้
อืม ซุ่มนี่ได้ซะ
หึ
บ่พอเก็บบ่ซุ่ม
โอเค
เด้อ มันสิเหี่ยวหรือมันสิเน่าวะ
เก็บเอาโลดนะ
เก็บเอาไหมเจ้า
เน่าบ่เน่าเหี่ยวบ่เหี่ยวเอาโลดมันเหี่ยวบ่แห้งมันมันบ่เหี่ยว
นั่น
มันจนเน่ามันจนเหี่ยวแล้วเน่าเบิดละ
นั่น รอแต่มันขึ้นมาใหม่มันสิได้บ่เนาะนั่นเลยเนาะ
บ่ขึ้นแล้วก็จบ
ปงใหม่อีก นี่นะชุมนี่นะมันเน่าเสียดายเนาะพี่น้องนะ เปื่อยมันดอกน้อยๆเน่า
เป็นเฮาบ่ได้เปิดมันแล้ว
แม่นตอนนั้นก็ต้องดูแลดีๆตอนนั้นก็นะ ดูแลบ่ดีก็
ตอนนั้นก็เห็นดอกมันซะก่อนให้เห็นดอกมันซะก่อน
ต่อเบิ่งตัวนั้นอีกเนาะหาก็ได้สองมื้อนี้
เนี่ย
หามื้อจังเปิดเบิ่ง อืม ปลายังบ่อนบ่บิบ่บิเนาะ ยังเด้อ ยัง เท่าแล้วบ่คาน่ะ ถ่านพี่น้องเอ้ย ที่มันยาลงมาแล้ว ใส่กระสอบปูนกระสอบปูนมันกระทนกว่ากระสอบซุมีอยู่ได้มันหนากว่า ไปเบิ่ง ทันว่าน้อยนอน ตื่นหรือยังบ่ฮู้บางมื้อก็ตื่นนะก็เล่นผู้เดียว ยังบ่ตื่น ตาเพิ่นนอนบ่ลงเลย กลับมาห้องก็บ่หนาวปานใดดอก เพราะข้างนอกอากาศเย็นๆอยู่ คันตุ้มผ้าห่มให้ก็ พืดออกคือเก่า แต่ว่าใส่เสื้อให้เพิ่นสองโต ไปเพิ่นนอนก่อน พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เนาะที่มาเบิ่งมาชม เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงนกเสียงไก่อยู่นะ